กันต่อครับกับ K-POP Station นะฮะแล้วอย่างที่พี่โด่งบอกไปนะครับว่าชั่วโมงนี้เราจะมีสัมภาษณ์พูดคุยเนี่ยนี่ส่ง import มาจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับ <laughs> พระรองของผมครับน้อง KACHA มาแล้วด้ว
สวัสดีครับ
ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โด่งสวัสดีครับพี่
เอ่อ คอนนิจิวะครับผม
คนนี้จิวะครับเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ผมเห็นใน เอ็ม วีใหม่ของคุณเนี่ยผมนึกว่าเด็กญี่ปุ่น
อ๋ อ
เออเอาละครับเดี๋ยวให้ KACHA ครับทักทายแฟนๆของ Mellow POP หน่อยดีกว่าแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ K-POP Station ทั้งทาง TikTok มายังฮะ
มาแล้วค่ะ
อ๋อทาง TikTok ด้วย
สวัสดีแฟนๆ Mellow ใน TikTok นะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
ครับผม
Mellow ทุกคนนะครับ ผม Kachanontanun นะครับ วันนี้มาคุยกันครับผม
นี่ นี่แค่ของเลียนแบบนี่ตัวจริงนี่ยังครับผม
อันนี้อันอันนี้ตัวตัวตัวจริงนะครับ
อ๋อตัวจริงตัวจริงตัวจริงเพลงไม่แค่ของเลียนแบบก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่แฟนๆเขาจะขอเข้ามาเยอะมาก
อ่าขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ วันนี้มาพร้อมกับเอ่อเขาเรียกว่าต้องเป็นซิงเกิลใหม่ด้วย
ซิงเกิลใหม่ครับพี่
นะครับสไตล์หลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วก่อนหน้านั้นนี่เมื่อไหร่ก็มานะเพิ่งมาเองไม่ใช่เหรอ
ใช่เพิ่งมาเมื่อประมาณ
เออ
ปีหนึ่งครับพี่
โอ้ตอนนั้นโอ้นี่นี่หนึ่งปีแล้วเหรอ
ปีปีปีแล้วพี่น่าจะประมาณปีหนึ่งนะ
เออเออช่วงโปรโมทเพลงนั้นนึงเหมือนแบบบรรยากาศเหมือนเหมือน ระบาดโรคระบาดอยู่ไหม
ใช่ใช่เหมือนแบบท้ายๆแล้วพี่ช่วงท้ายๆครับ
เออท้ายๆ อือหือแสดงว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็อ่าหลังจากปล่อยเมื่อไหร่ก็มานะก็มาถึงเพลงนี้เลย
ครับ เพลงนี้ครับ
เพลงนี้ที่บอกว่ามาเป็นพระรอง
ชื่อเพลงว่าพระรองครับผม
เดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกันด้วยเออนะครับใครที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กด love
ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
นะครับอย่าลืมกดดาวให้น้องผมด้วยนะครับไหนๆ KACHA มาเยือนทั้งทีครับลุกดูน่ารักสดใสมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เออพี่โด่งแบบเจอเหมือนล่าสุดตามดูพวกคุณเหมือนพวกคุณเพิ่งจัดงาน fan meeting กันไปด้วยใช่ไหมเต๋า KACHA
ใช่ครับพี่โด่งมีงาน fan meeting ของเต๋า KACHA ไปเมื่อน่าจะประมาณกรกฎาที่ผ่านมาครับ
อืม อืมอืมอืมเพราะว่าเห็นบัตรโซเอาด้วยนะครับหลายๆคนที่ไปในงานในวันนั้นน่าจะอบอุ่นเลยทีเดียวดูจากบรรยากาศแล้วคือ ไปร้องไปเล่นไปเต้นกันแบบน่าจะเต็มความจุเลยไหมครับ KACHA
เต็มความจุครับเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือนการ
อืม
reunion ตัวเราเองสองคนด้วยครับ ระหว่างเต๋า KACHA แล้วก็ระหว่างแฟนๆด้วย
เออ
เพราะว่า
เออ
มันก็เป็นเวลาเจ็ดปีเนาะที่ไม่ได้จัด fan meet ด้วยกันครับ
อุ้ยโหนานขนาดนั้นเลยเหรอ
นานครับนานนาน
เออวันนั้นเห็นแบบเหมือนแบบมาในแบบขาวดำอย่างนี้เลยป่ะธีม
ใช่ครับ
<laughs> ธีมแบบว่าขาวคนหนึ่งดำคนหนึ่ง
ก็มีธีมแบ่งกันชัดเจนครับผม
อุ้ยอยากเข้าไปดูจังเลยอ่ะอยากให้ KACHA กับเต๋าจัดอีกได้ไหมครับ
ผมคิดว่ามีนะครับ ผมคิดว่ามีอีกแน่ๆในช่วงปีหน้า
อืม อืมอืมอืม
เดี๋ยวไว้รอติดตามกันครับ
อืมปีหน้านี้ก็อีกอันนี้ก็ปลายปีแล้วนะนี่สิงหาแล้วครับอีกแป๊บเดียวนะครับ
นี่ปลายปีแล้วพี่ อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยวลองดูอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษแบบนี้ก็ได้
อืม ครับผม
เฮ้ยอย่าลืมเชิญพี่โด่งไปด้วยดิ
ได้ดิพี่
งาน meeting ของพวกคุณน่ะ คือล่าสุดนี้คือไปไม่ทันเพราะบัตรมันโซเอาไงพี่เราอยากจะให้แฟนๆนะครับเอ่อคิดแบบพี่โด่งไหมขอขยับสเกลเป็นแบบเป็นพวกทันเดอร์โดมอะไรอย่างงี้เลยนะ
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยขยับสเกลไงเฮ้ยเอามันแบบเป็นแบบขยับไปเป็น
ถ้าถ้าขยับไปทางนั้นโดมไม่ไม่ขยับนะพี่อันนั้นเรียกขยับ
อ๋อ <laughs> ขยับขยายนะเอออ่ะเดี๋ยวรอติดตามว่าปีหน้าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่ fan meeting ที่ผ่านมา เอ้ยเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็น fan meeting ก็ก็ได้ใช่ไหม
จะมาอ่าที่ผ่านมาเราจัดเป็น fan con ครับเพราะว่า
เป็น fan con อือฮึ
มันก็จะมีทั้ง meeting ด้วยแล้วก็ part ร้องเพลงที่เหมือนคอนเสิร์ตด้วยครับ
อืมอืมเนาะทุกคนก็น่าจะอบอุ่นนะครับ แล้วก็สนุกสนานกับการที่ไม่ได้เจอกับเขาสองคนที่ออกงานร่วมกันถึง เจ็ด ปี
เจ็ดปีครับใช่ครับ
นะอ่าเอาล่ะ แต่วันนี้ หนึ่ง ปีผ่านไปกับซิงเกิลต่อมาที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ หลายคนถ้าเกิดได้ฟังกันแล้ว พี่โด่งเองก็ได้ฟังแล้วนะ ผมรู้สึกว่า เพลงนี้ฟังแล้วมันยิ้มยิ้มตามมากกว่า ถึงแม้จะเป็นพระรองก็เป็นพระรองแบบว่า ไม่ได้พระรองแบบเศร้าหม่นนะ เพราะดูจาก
ครับ
เอ็ม วี ดูจากเสียงของคุณด้วย
ครับ
เพลงนี้แรงบันดาลใจในการทำมาจากอะไรครับ พระรองเนี่ย
แรงบันดาลใจก็น่าจะมาจากมาจากซีรีส์แหละครับซีรีส์ที่พวกเราดูกันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ฝรั่งซีรีส์เกาหลีก็ตามเพราะว่าอย่าง
อ่าฮะ อืม อืม
อย่างในเรื่องเนี่ยก็จะมีพระเอกมีนางเอกใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นเป็นฝ่ายเชียร์พระรองเป็นทีมพระรองเพราะว่า
อืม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  อ่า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 
บางเรื่องเนี่ยพระรองก็แบบเท่ไม่แพ้พระเอกเลย
เออเออ
แต่นางเอกไม่เลือก
อ๋อผมเข้าใจแล้วมันมาจากจุดเริ่มต้นนั่งดูซีรีส์นี่เอง
ใช่ครับ
พูดแบบนี้พี่ก็นึกตามเลยนะนึกถึงพวกแบบซีรีส์เกาหลีอ่ะพวกแบบสตาร์ทอัพอ่ะที่พระรองดังๆเลยนะ
พระรองเท่ๆมาเลยอะ
เออพระรองแบบคือบางบางเรื่องพระรองดังกว่าพระเอกอีกนะ
ใช่แต่แบบนางเอกฉันมองไม่เห็นน่ะฉันเห็นแต่พระเอกคนเดียวหรืออะไรประมาณนั้น
เออ อ๋อพี่โด่งนึกออกแล้วมันมาจากตรงนี้นี่เองนี่คือนึกภาพตามแล้วนึกถึงตอนตอนแบบพระรองโคตรดีต้องใช้คำนี้เลยว่ะ
ครับ อือหือ
โคตรดีแต่สุดท้ายนางเอกก็ไปเลือกอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
หลายๆเรื่องนะสตาร์ทอัพนี่ก็ใช่นะหรือว่าเอ่อดีแอร์เนี่ยลีมินโฮอ่ะ
อ่าใช่
อย่างเงี้ยลีมินโฮกับใครนะที่ดังๆอ่ะ
เอ่อคิมอูบินครับ
คิมบูบินอย่างเงี้ยเออพระรองแนวนั้นใช่ป่ะ
ใช่ใช่แนวนั้นอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือเอาจริงๆก็คือหนึ่งใน
<laughs> เออฮะ
main reference เหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
ที่เอามาใช้งานครับ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเพลงเพลงนี้ด้วยแล้วเพลงนี้เราแต่งเองด้วยไหมครับน้อง
เพลงนี้ครับ เพลงนี้ไม่ได้เขียนเองครับเพลงนี้มีเอ่อ
ยังไงครับยังไง อือฮึ
น้องนักเขียนเพลงที่อยู่ในทีมครับก็ช่วยๆกันครับปั้นเพลงนี้ขึ้นมาครับผมเพลงนี้เราก็ทำงานกันเป็นเป็นทีม
อืม อืมอืมอืม อืมพี่อยากรู้ไอ้คนที่แต่งเพลงเนี้ยบอกชื่อมันหน่อยดิ
เขาใช้นามปากกาครับผม
<laughs> นามปากกาว่า
นามปากกาว่ากันยาครับผม
เฮ้ยกันยา
อ่า
อยู่ในไลฟ์ป่ะเฮ้ยกันยาแต่งเพลงดีนะเว้ยพี่ชอบจริงๆพี่ฟังแล้วพี่ชอบเลยตอนแรกนึกว่า KACHA เป็นคนทำด้วยซ้ำ
โอ้อันนี้มีน้องนักเขียนมีน้องนักเขียนครับผม
นึกว่าคชาแต่ง โอ้ก็
เราก็แบบส่งแบบไอเดียไปว่าเอ้ยอยากได้ไอเดียประมาณไหนแบบไหน
อือฮึ ไอเดียจากพี่ KACHA ไปปุ๊บแล้วกันยาเรียบเรียงออกมาเป็นเป็นเนื้อเพลงก่อนเรามาช่วยกันขัดเกลาอีกทีนึง
ครับ ใช่ครับกับทีมด้านหลังบ้านทั้งทีมโปรดิวเซอร์แล้วก็ช่วยกันหลายทางมากครับผม
อ๋อเฮ้ยกันยาเว้ยแต่งแต่งเพลงพระเอกให้พี่โด่งได้ดิวะ
<laughs>
<laughs> นี่พระรองไปแล้วเฮ้ยแต่แต่พี่ฟังแล้วเฮ้ยเนื้อเพลงมันดีนะ
ครับ
เออท่อนฮุกก็ดีแล้วก็
ผมก็คิดอย่างนั้น
เออแล้วแบบดนตรีเหรอดนตรีเราเราเองหรือเปล่า
ดนตรีความจริงก็เกิดจากการคุยกันแหละครับ เพราะว่าเอาจริงๆเพลงเนี่ยหลักๆเลยคือผมจะเป็น
อืม
part ของไอเดียซะเยอะครับผมแล้วก็มีโอกาสคุยกับน้องโปรดิวเซอร์ของผมครับในเรื่องของ
อืมอืมอืม อืม
part ดนตรีเพราะน้องเขาเป็นคนแบบรับหน้าที่
อืม
จัดการให้เกือบทั้งหมดเลยว่าแบบเอ้ยเราอยากได้แบบไหนหรือแบบมีการเสนอแนะกันว่าเฮ้ยพี่แบบนี้ดีไหมแบบนี้น่าจะดีนะแล้วก็มีโอกาสได้ลองผิดลองถูกได้ลองทำมันดูครับ
อืมอืม อ่า อ๋อ อ๋อ ครับอาจารย์ครับอย่างนี้เท่าที่ฟังดูก็คือขั้นตอนในการทำเพลงเนี่ยเหมือนทีมที่สนิทกันอยู่แล้วด้วยเสนอไอเดียกันไปมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ได้ไอเดียของพระรองน้องกัญญาเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยนะครับกัญญาก็ไปเรียบเรียงต่อมาใน
ครับ
part ดนตรีก็ช่วยกันออกมา
ครับ
ออกมาเป็นเพลงเพลงนี้
เพลงนี้ครับ
ร้องเนี่ยตอนเข้าไปอัดร้องนี่คือยากไหมครับเพลงนี้
สำหรับผมนะครับถ้าสำ
ถ้าเทียบกับเพลงเมื่อไหร่ก็มานะเออ
อื มสำหรับผมผมรู้สึกมันยากคนละแบบครับผม
เออยังไงครับ
เมื่อไหร่ก็มานะเนี่ยเพลงก่อนหน้านั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่
อืม
ที่ต้องต้องใช้ ใช้พลังสูงพอสมควรครับผม
อืม อืมอืมอืม
แต่พอมาเพลงเนี่ยเพลงเอ่อ เพลงพระรองเนี่ย
พระรองอืม
ก็ต้องใช้พลังเหมือนกันแต่มันจะแบบคนละอย่างนะครับก็คือแบบอย่างในในเรื่องของสัดส่วนของการร้องอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับผมว่ามันยากคนละจุด
อืม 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 อืมอืม อืมตอนที่เราเข้าห้องอัดเพลงพระรองเนี้ย feeling หรือว่าการถ่ายทอดอารมณ์เนี่ยนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงอะไรเหรอครับ เอาจริงๆเรานึกถึงตัวเองตอนเป็นพระรองนะ
เฮ้ย
ว่าถ้าเราตัวเราเองเนี่ยเป็นพระรองเนี่ยมันจะเป็นพระรองประมาณไหนแนวไหนนะ
เฮ้ย อ่า อ่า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 นึกตามนึกภาพตามเออ
นึกใช่ครับมีการนึกภาพตามเพราะว่า
แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์นั้นออกมา
ใช่เพราะตอนแรกกับผมเข้าห้องอัดไปผมร้องพระรองออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะมันจะเป็นมันจะเศร้ากว่าเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวอ๋อจะไม่เหมือนในใน feel ที่ในเอ็มวี
ไม่ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนใน เอ็ม วี ไม่เหมือนเพลงที่ได้ฟังเลย
เอ็มวีมันดูแบบพี่โด่งแบบอมยิ้มนะดูแล้วแบบเหมือนมีความเนี่ยเนี่ยมีความขี้เล่นอยู่อ่ามันมีความแต่ตอนอัดครั้งแรก
ครับผม จนจนจนโปรดิวเซอร์ผมอะวิกันกับน้องกัญญาเนี่ยมาบอกพี่พี่ต้องปรับ
เออ
mood นะ
อืม
มันมันเศร้าเกินไปว่าครั้งแรกมันจะมาแบบ
อืม
ฉันรู้ อยู่กับเขาคนนั้นมันดีมากเท่าไรมาแบบเศร้าอ่ะ
อืมอืม โอ้โหเศร้าเป็นของแค่ของเลียนแบบเลย
<laughs>
<laughs> แล้วไงต่อแล้วทำไงต่อน้องไอ้กัญญาก็เลยบอกว่าขออีก feel หนึ่ง
พี่ปรับ mood
อืมอืม
พี่ลองนึกว่าตัวเองเป็น เป็นพระรอง
อืม
ของอ่าหนังหรือซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วพี่เป็นพระรองแบบไหนพี่ลองแบบใส่อารมณ์ไปดู
อืมอืม อืมอืมอืม ใสซื่อน่ารักดีจริงใจ
แต่อยาก อยากให้มีความแบบสนุกมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้
อ่าเป็นพระรองที่ดูจริงใจใส่ซื่อและทำทุกอย่างเพื่อ เพื่อเพื่อใครสักคนหนึ่ง
ครับ
โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทน
หวัง
โอ้หวังด้วยโอ้ตายแล้ว <laughs> โอ้หวังด้วย หวังได้สิ่งตอบแทนจากเขาคนนั้นด้วย เออ ให้ถ่ายทอดอารมณ์นี้ออกมา
ใช่
อ๋อเดี๋ยวไม่เหมือนสตาร์ทอัพที่คุยกันไว้นี่หว่า
อ๋อไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้ว
สตาร์ทอัพนี่คือพระรองนี่คือทุ่มเทสุดๆเลยนะ รักยายรักผู้หญิงรักอะไรเงี้ยสุดท้ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ของเราในในในเพลงมีมีแอบนิดนึง
อันอันนี้ของเราก็คือไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราถือว่าเราเสนอเสนอเสนอ
อืม
choice ให้แล้วนะว่าเราจะยอมแค่เธอคนเดียวนะต่อให้คนอื่นเข้ามาหาเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็ไม่ได้มองนะ
อ๋อ
เธอยังจะไม่มองเราอีกเหรออะไรประมาณนี้
หุยอยากให้ลองไปฟังกันดูนะครับ แล้วก็ช่องทางในการฟังนี้นี่พี่โด่งรู้สึกว่าปล่อยมาได้เกือบวีคนึงแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะครับ เพลงนี้สามารถเข้าไปฟังกันได้แล้วนะครับ รวมไปถึงมิวสิกวิดีโอก็ดูกันได้แล้ว เดี๋ยวช่องทางบอกกันเลยจะได้หลายๆคนเข้าไปฟังก่อน
ก็ช่องทางนะครับการติดตามนะครับของเพลงนี้พระรองก็จะมีทาง
อืม
YouTube นะครับผม channel ของ
อืม
Kachanontanun นะครับก็จะมีเอ็ม
อืม
วี ในนั้นครับแล้วก็สตรีมมิ่งต่างๆตอนนี้ลงหมดทุกที่แล้วครับผม
อืม อืม
ก็ฝากไปติดตามด้วย
อย่างนี้คือแสดงว่าติดตามช่องทางของ KACHA ได้หมดเลย ตอนนี้เหมือนเรามาทำเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเห็นคุณมีทั้งรายการ YouTube ของคุณด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ไอเพลงนี้ก็จะอยู่ในช่องช่องนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าแยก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 
หรือแยกกัน
channel กันครับก็คือรายการเนี่ยจะเป็นอีกช่องหนึ่งครับช่องที่ทำเฉพาะรายการล้วนๆส่วนช่องของ
อืมอืมอืม อืม อืม
Kachanontanun เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงครับผม
อืมเข้าไปดูกันได้ support น้องกันได้นะ ไปกดติดตามนะครับ หรือว่าไปกดคอมเมนต์อะไรได้เลยทั้งรายการแล้วก็เพลงเพลงนี้นะครับ
ได้เลยครับ
ที่ต้องบอกว่าตั้งใจทำออกมานะครับ แล้วก็กัญญาเขียนเพลงดีมากนี่ชื่นชอบนี่ชื่นชอบกัญญา นี่คือกัญญาทำเขียนให้เราเพลงแรกเลยหรือเปล่าเนี่ย
นี่เป็นเพลงแรกที่ทำงานด้วยกันครับ
อ่าคือรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
รู้จักกันอยู่แล้วครับ
เขาก็จะรู้ feeling เราประมาณไหนยังไงอยู่แล้ว
ก็เลยมีโอกาสครับผม
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากนะครับ ลองไปดูกันได้
แล้วเตรียมตัวนานไหมพี่โด่งเพลงนี้
เฮ้ยไม่เอาไม่ถามไม่ถามไอ้สิ่งนี้เราไม่ถาม
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อแล้วแล้ว
สิ่งนี้เราไม่ถามเราพูดถึง เอ็มวี
อ๋ออ๋อ
เออ เพลงเนี่ยเราเห็นน้อง KACHA อยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาก็น่าจะเขาเรียกว่าสะสมประสบการณ์ทั้งมีงาน
ครับ
fan meeting อะไรต่างๆ แล้วก็ออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ แต่อยากจะรู้ในส่วนของพอเราได้เพลงเสร็จปุ๊บ
ครับ
ในส่วนของมิวสิกวิดีโอเนี่ยเราทำไมถึงได้ถ่ายทอดมุมของเด็กญี่เด็กนักเรียนญี่ปุ่นออกมา
อืมเอาจริงๆผมเป็นคนที่ชอบชอบความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วอะครับ
คุณชอบการ์ตูนนะดิเออ
ผมอ่าผมชอบความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเอาความชอบของเราเนี่ยมาใส่ไว้ใน
เออเออ
เอ็ม วี อ่ะ
ครับ
อย่างน้อยพอมันมีความชอบเราเราก็สนุกแล้วก็ enjoy ไปกับงานของเราด้วยครับผม
อ่าอ่าไม่แล้วในวีคุณคนเดียวเลยนะพี่หลงดูนี่ไม่ต้องชวนใครเลย
โซโล่เดี่ยวคนเดียวเลยครับเพราะว่า
เออฮะ
อันนี้ก็มาจากเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหมือนกันคือผมมีโอกาสได้คุยกับแฟนๆบ่อยๆ
เออเออ ครับ
แล้วก็เหมือนแบบไม่รู้เขาพูดติดเล่นหรือเปล่านะแบบอยากเห็นใน
อืม
เอ็ม วี แบบมี KACHA คนเดียวบ้างไม่รู้ว่าติดเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> อ๋ออ๋อมันมาจากมันมาจากเป็นแฟนที่บาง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 เพลงคุณไปเอาคนอื่นมาเล่นเยอะเกินไป
ผม ใช่ผม
แล้วคุณออกน้อยเกิน
ใช่
อื
ผมก็เลยอ่ะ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 โอเคลองดูก็ได้
ม อืมอืมอืมก็เลยมาเป็นเพลงเพลงนี้ด้วย คือสรุปแล้วคือเป็นเป็นพระเอกคนเดียวเลยนะเนี่ยไม่ใช่พระรองเนี่ยอยู่ในเนี้ยคนเดียวเลยน่าน่าจะมีแบบพระรองขึ้นมาอีกสักคนหนึ่งพระเอกอีกมีพระเอกคนหนึ่งแล้วพระรองอีกคนหนึ่งไม่เอา
<laughs> ไม่เอาเอาอยากเล่นเอง
อ๋อเออเออเออ feeling นี้เหมือนบรรยากาศแบบถ่ายทำในห้องญี่ปุ่นมีเขาเรียกว่าอะไรฮะชุดนักเรียนญี่ปุ่น
ครับ
ห้องเรียนสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
นึกถึงแบบพวกอนิเมะพวกการ์ตูนเลยนะเวลาผมเห็นหน้าคุณอะ
ครับพี่
<laughs> อย่างนั้นนะ feel นั้นเลยฮะเออนะครับท่าเต้นล่ะท่าเต้นใครเป็นคนออกแบบฮะ
ถ้าเต้นตอนแรกอาจจะคิดเองครับ
อืม
แล้วพอคิดไปคิดมาแล้วมันดูพันๆมันดูเอาง่ายๆมันมั่วเวลาผมคิดท่าออกมาผมก็เลยไปอ่าหา choreograph ครับผม
เออเออเออ
ให้ choreograph เขาช่วยคิดท่าออกมาให้ครับผม
อ๋อเฮ้ยแต่ท่าเต้นพี่หลงเห็นแล้วมันก็ดูเต้น
มันก็มันก็ไม่ได้ยากมากผมว่าทุกคนเต้นตามได้ครับผม
อืม คือสามารถเอาไป challenge ได้
เอาไป challenge ได้
นะครับมี challenge ในเอ่อแฟนๆ TikTok ยังไงบ้างครับแฮชแท็กอะไรดีครับ
ใน TikTok ครับผม ก็แฮชแท็กคชาพระรองครับผมในนั้น
อืม
ก็ไปไปเล่นกันได้ไปเต้นกันได้ครับ
อืมเฮ้ยต้องสอนเต้นแล้วแหละโอ้โหพูดถึงขนาดเนี้ยสอนเต้นหน่อยดีกว่าเนี่ย TikTok ถ้าเกิดดูกันอ้ยู่
เอ ย
ไหนแฟนๆ TikTok เนี่ยดูกันอยู่ต้องเต้นได้แล้วนะแล้วก็เข้าไปที่แฮชแท็กคชาพระรอง
คชาพระรองครับผม
เฮ้ยสอนพี่โด่งด้วยเพลงเนี้ยพี่โด่งเห็นใน เอ็ม วี แล้วมันมีเวอร์ชั่นแบบตัดทอนไหม
มีมีมีเนี่ยเดี๋ยวผมสอนเลย
เออเออยังไงครับ
อยาก
ปึ๊บ
อยากให้เธอ
เออฮะ
ได้
ได้
รู
เออโยกนี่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 
้ มี
มี
มีฉันสำรอง
ปั๊บปั๊บ
เสมอดึงเข้าตัวเลยพี่
เสมอปุ๊บมีฉันเสมอ
เสมอ แต่
แต่
จะไม่ไปซับ
น้ำตา
น้ำตาคนอื่นน้ำตาสามทีซับน้ำตาคนอื่น
อ่าฮะ อืมต้องลงจังหวะ
ฉันไม่ยอมใครหรอก
อ่าฮะ
นอกจากเธอมันดึงตัวเองออกดึงเข้าจากแล้วก็ชี้นอกจากเธอ
อ๋อ นอก อ๋อ
รับรองเป็นที่สองให้เธอคนเดียวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแล้วก็วนวนวนแค่นี้เลยครับ
วนวน วนแขนตรงนี้เลย
ใช่เลย
แล้วก็ลง TikTok ได้แล้ว
ใช่แล้ว
เฮ้ยทีนึงเต็ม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  TikTok ครับเต้นตามแฮชแท็กคชาพระรองเออมาห้าเอามา
โอ้ สาม เอาเอาเอาเราจะเริ่มที่ห้าหรือสามพี่
สามได้สามสามครับผม
สามสองหนึ่งอยากให้เธอได้รู้มีฉันสำรองเสมอ
ปึ๊บปึ๊บ ดึง ดึงดึง
แต่จะไม่ไปซับน้ำตาคนอื่นฉันไม่ยอมใครหรอกนอกจากเธอรับรองเป็นที่สองให้เธอคนเดียวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเย่อะไรประมาณนี้พี่
เย้ TikToker ครับผมเว้ยเฮ้ยนี่ก็ไปลงได้แล้วนะแฮชแท็กคชาพระรองลองไปเล่นกันดูนะครับ
คชาพระรองครับ ฝากทีครับ
นะครับทั้งร้องทั้งเต้นไปแล้ว เอ็ม วี ก็อย่าลืมไปที่ช่อง YouTube ของคชาด้วยนะครับ
Kachanontanun ครับ
นะครับหลากหลายช่องทางนะแล้วก็เพลงเพลงเพลงนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะที่ฟังแล้วเขาเรียกว่าอยากจะโยกตามคุณนะเออนะแล้วในอนาคตมีโอกาสที่จะทำแนวแนวอื่นอีกไหมครับคชามีโอกาสที่ผมจะได้เห็นเป็น
อือหือ
แพ็คเป็นอัลบั้มรวมเพลงของคุณด้วยหรือเปล่า
ผมคิดว่ามันก็เป็นความตั้งใจของผมนะครับที่ที่วันหนึ่งก็อยากจะมีอัลบั้มต่อๆไปครับเอาเป็นว่าถ้า
อืม อืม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 
ถ้ามันมีโอกาสมาใกล้ๆนี้หรือว่ายังไงเดี๋ยวผมรีบแจ้งเลยครับในเรื่องของอัลบั้มครับแต่ส่วนในเรื่องของเพลงอื่นๆผมว่าก็ก็มีโอกาสแหละครับแต่เรื่องจะเป็นแนวอื่นไหมเนี่ยอันนี้อาจจะต้องรอดูอีกทีครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยัง
ครับ อืม อืมฮึ ครับ
enjoy กับ synth-pop city pop อยู่
อืม อืม ก็ลองอ่าติดตามผลงานซิงเกิลนี้กันก่อนนะครับอยากให้ทุกคนลองเข้าไปฟังนะครับ ว่าพระรองเนี่ยจะเป็นแนวเนี้ยชอบไหม ในส่วนตัวของเราเองเคยเป็นพระรองของใครหรือเปล่าครับ
ผมว่าหลายๆคนก็ต้องเคยแหละ
เคยใช่ป่ะ
เราจะต้องไปเป็นพระรองใน
เคยไม่เป็นตัวเลือกอ่ะ
เราจะต้องเคยไปเป็นพระรองในชีวิตใครสักคนเสมอผมคิดอย่างนั้นนะ
อือฮึ อืมอืมอืม
ผมว่าเราก็เคยเหมือนกันแหละ
อืม บางทีเราทำดีกับเขาแบบเต็มที่เหมือนใน เอ็ม วี แต่เขาไม่เห็นเรา
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
<laughs> สู้ไม่ได้
เออ เอาล่ะ แฟนๆในไลฟ์นะครับ พี่โด่งทักทายกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้ KACHA ไม่ว่าจะเป็นคุณปิ๊บ คุณปิ๊บสวัสดีด้วยนะฮะ บอกว่า KACHA มาแล้ว เอ
เอ๊ะ
อ นี่น้อง KACHA นะครับ ไม่ใช่คชาพาพยาเกนะครับผมไอ้นั่นพี่มดดำ
อะไร พี่มดดำ
<laughs> มีคนบอกว่า เอ็ม วี น่ารักมากๆเลยครับน้อง KACHA ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อื ม แล้วก็คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบครับพี่โด่งขอบคุณด้วยฮะ ส่งกำลังใจมาให้ KACHA ครับ ห้าสิบดวงครับ โอ้โห
ว้าวขอบคุณครับ
คุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบนะครับ นอกจากนั้นครับบอกว่าเสียงละมุนมากเลยค่ะ พี่โด่งบอกน้องเขาด้วยจากณัฐกมล
ขอบคุณคุณณัฐกมลครับผม
เออ จริงๆนี่คือตอนเช้าน้องผมเสียงยังไม่ค่อยมาด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดช่วงเย็นๆดึกๆเนี่ยเขาจะเสียงมาเต็ม
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยแต่เพลงนี้มันไม่ต้องสูงมากใช่ป่ะเพลง
สสูงพี่
เพลงพระรองนี่ก็สูงเหรอ
ตอนแรกอ่ะผมตั้งใจทำออกมาเฮ้ยเดี๋ยวเพลงนี้ทำออกมาเราเราร้องสบายสบาย
ร้องสบายสบาย เออเออเอาไปมา
พอมาร้องจริงโอ้ยก็ไม่มันแค่มันก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อไหร่ก็มานะเลยนี่หว่าแค่มันยากคนละแบบ
<laughs> อ๋อก็ยังสูงอยู่ใช่ป่ะ
ก็ยังสูงอยู่
แก ร้องด้วยเต้นด้วยน่าจะลำบากสำหรับคนที่ไปร้องตามคุณแล้วแหละ
ลองดูลองดูผมว่าไม่ยากเกินไป
เออเอาล่ะ เอ็ม วี น่ารักเสียงพี่ KACHA ละมุนพี่ KACHA ครับน่ารักมากลุคนี้นี่คือ
ครับ
<laughs> เหมือนการ์ตูนอีกแล้วคุณอ่ะ เออเหมือนการ์ตูนแล้วนี่ดูวันพีซจบหรือยังครับ
ยังครับผม
อ่ายังไม่จบใช่ไหม
ก็ตามตามก็มันยังไม่จบไงพี่วันพีชยังไม่จบ
อ๋อมันยังเขียนไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบครับแต่น่าจะใกล้ๆแล้วครับ
แต่นารูโตะจบจนรุ่นลูกเลยนะ
จบจนมีรุ่นลูกแล้วครับแล้วตอนนี้รุ่นลูกเหมือนจะแบบน่าดูขึ้นด้วย
เอาจริงว่ะ
ใช่ใช่
วันนี้เรื่องอนิเมะต้องคุยกับเขานะครับเออเดี๋ยวค่อยพูดถึงธุรกิจได้ไหมฮะแป๊บหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เห็นคอมเมนต์เข้ามาอย่างไง
<laughs> ได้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 
เออเออเออนี่ครับมีคนถามมาบอกว่าพี่โด่งถามให้หน่อยถ่าย เอ็ม วี ที่ไหนครับมันเหมือนญี่ปุ่นเลย
ถ่าย เอ็ม วี ที่ไหนมันเหมือนญี่ปุ่นเลยเป็นสตูดิโอหนึ่งครับแถวแถวแบบ
เออ อ๋อ เออเออ
บางนานู้นเลยครับ
เบกาบางนานู่นเลยเหรอพี่ครับ
เลยไปฝั่งนู้นเลยครับผม
อ๋อแล้วห้องมันจะเป็นห้องแบบสไตล์ญี่ปุ่นอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นครับลองไปลองไปตามหาดูครับผมว่าหาไม่ยากใน Facebook น่าจะมีครับ
อ๋อเออลองดูนะครับก็ถ่ายกันที่แถวบางนานะครับแล้วก็จะเป็นแบบห้อง
นี่บอกลายแทงบอก location หมดเลยอะ
<laughs> <laughs> ไม่เผื่อมีคนไปตามรอยไง
อ๋อไปตามรอย
เพราะว่ามันเหมือนพระเอกพระรองเนี่ยเวลาซีรีส์ไหนดังหรือ เอ็ม วี ไหนดังเนี่ยเขาจะเดินทางไปตามรอยพวกคุณ
โอ้โหตามรอยเลยเหรอ
เออตามรอยตามรอย เอ็ม วี KACHA อย่างเงี้ยเออนะครับอาจจะไปอยู่ห้องนั้นด้วยก็ได้ห้องนั้นคือเสื่อเสื่อแบบญี่ปุ่นเลยฮะ
เออ ตาตามิเลยครับ
โอ้ นอนได้ปะ ค้างคืนอ่ะ
ในเอาเอาเอาแต่ค้างเลยเหรอพี่
<laughs> ค้างคืน <laughs> เอ่อมีน้องสลิตาครับบอกว่าพี่โด่งครับบอกพี่ KACHA ลองพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมคะ สักคำหนึ่ง
อ่าวัตชิวะกะชาเดส
วัตชิกะกะตวะเดต <laughs> เดี๋ยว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 วัตชิวะกะตะเดตมันแปลว่าอะไรครับ
วัดวัดมันก็แค่แนะนำชื่อตัวเองครับผมคชานะวัตชิวะกะชาเดส
อ๋อ อ๋อเป็นการแนะนำชื่อ
โยโรจิกุโอเนไกชิมัส
KACHA ภาษาญี่ปุ่นต้องออกเสียงว่า
ผมว่าแต่ละคนออกไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่มีเพื่อนญี่ปุ่นออกเขาออกกัจจะ
เออเออ กัจจะอ๋อเข้าใจแล้วก็กัจจะหรือว่า <laughs> เติมซังเข้าไปอย่างนี้จะได้ไหม
แล้วแต่เลยแล้วแต่เรียกเลย
<laughs> หนึ่งคำภาษาญี่ปุ่นเรียบร้อยนะครับเออมี challenge ใน TikTok ไหมครับเมื่อกี้สอนไปแล้วนะ challenge ท่าเต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับพร้อมกับเอ่อสวัสดีพี่
สอนไปแล้วนะครับ
Kachanontanun ด้วยนะครับ
โอ้โหมาชื่อเต็ม
นะครับขอเพลงล่าสุดด้วยพี่โด่งพระรองเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ได้ฟังกันด้วยนะครับเอออยากเห็นพี่โด่งเต้นค่ะเต้นไปด้วยกันแล้ว
เต้นไปด้วยกันแล้ว
<laughs> เต้นไปด้วยกันแล้วนะครับเสียงดีมากเลยพี่จริงๆเขาเสียงดีตั้งแต่ตอนเขาประกวดแล้วนะนี่คือรุ่นน้องตั้งแต่เราประกวดเรียลลิตี้มาด้วยกันเนาะ
อืม
คุณร้องเสียงดีมาแล้ว
นานเชียวพี่
ซีซั่นพวกคุณเนี่ยเต๋า KACHA ต้นธนสิทธิ์เออพวกเนี้ยน้องต้นนี่เขาก็อยู่ในรายการของเราด้วยนะ
ต้นธนสิทธิ์
<laughs> จริงๆเนี่ยต้นมันอยู่รายการนี้ด้วยนะเนี่ยเออใช่เพลงน่ารักมากเลยค่ะพี่
เอาเหรอพี่
KACHA
ขอบคุณมากครับ
เออในอนาคตจะเห็นพี่ KACHA ทำเพลงแนว dark บ้างไหมครับ dark นี่คือหม่นหม่น
โอ้โหมนมนเหรอ
อกหักหม่นหม่นหม่นทุกๆเลยมีไหมฮะ
โอ้ก็น่าจะมีโอกาสแหละมั้งครับนะ
อืม เออน่าจะมีโอกาสนะ KACHA ตอบให้แล้ว
น่าจะมีโอกาสน่าจะมีโอกาส
นี่พี่โด่งพยายามจะถามของคอมเมนต์ข้อความของแฟนๆนะครับพี่ KACHA ครับทานอะไรคะทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้
ทานข้าวครับ
<laughs> เออบอกเขาด้วยพี่เพลงน่ารักเหมือนคนร้องเลยพี่เอ
เออขอบคุณครับ
อเสื้อสีน้ำเงินด้านในเนี่ยของ KACHA สวยจังเลย
ของผมเองครับผม
เออเอ้ยเดี๋ยวทำเองด้วยเหรอ
ทำเองครับก็ก็
อุ้ยพูดเลยทำเองมีขายไหม
ตอนนี้ตัวนี้โซเอาไปแล้วครับผม
โซเอาเลยด้วยโอ
โอ้
นี่ลิงก์ถึงธุรกิจเลยถึงถึงธุรกิจของคุณเลยเออ
้ ถูกธุรกิจเลย ก็ตอน
ธุรกิจช่วงนี้ทำอะไรอยู่
ช่วงนี้ครับก็จะมีทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองครับก็จะเป็นเป็นแบรนด์เสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยแหละครับเสื้อที่ใส่อยู่ก็มีกระเป๋าครับแล้วก็มีเทียนหอมครับ
เออเออเออ เออ ครับ เฮ้ย
ก็คือจะเป็นของแบบกระจุกกระจิกที่แบบผมทำมาขาย
เป็นไงจังหวะในการลิงก์เข้าธุรกิจของน้องต้องอย่างนี้ต้องเอาตามคอมเมนต์ นี่เลย
อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าเวอร์ชันแรกครับผมของซันบีครับแบรนด์ผมเอง
เฮ้ยแล้วโชว์ได้ไหมอ่ะมันโชว์ได้แค่นี้หรอ
ได้โชว์ได้ครับพี่พี่ก็
นี่คือของ KACHA ทำเองค่ะโอ้เดี๋ยวพี่หลงขอนิดนึงนะครับอยากจะให้เห็นนะครับนอกจากงานเพลงแล้ว
ของทำเองครับ
KACHA เขา ก่อนหน้านี้พี่โด่งอุดหนุนเขาตลอดอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกคุกกี้ขนมเอออุดหนุนมาตลอดแต่กระเป๋านี่เพิ่งรู้เฮ้ยนี่มันแกะได้ไหมเนี่ยอยากให้โชว์
ขนมอ่าใช่ จริง แกะได้เลยครับพี่แกะได้เลยครับพี่ชาย
อ่าโอเคครับน้องชายครับเรามาดูครับอีกหนึ่งสายงานธุรกิจที่ KACHA ทำนี่เฮ้ยเป็นโอ้เป็นถุงผ้าเลยเหรอ
เป็นกระเป๋าผ้าครับผม
นี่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 โชว์นิดนึงเออ
ผม
นี่
confirm ว่าแข็งแรงครับเพราะว่าเคยมีแฟนๆเอาไปใส่ทุเรียนกลับบ้านมาอยู่ผมเคยเห็น
ครับ <laughs> เดี๋ยวไอ้แฟนคนนั้นเป็นมันซื้อทุเรียนมันไม่เอาอย่างอื่นไปใส่เอาถุงผ้าที่มัน
ใส่ทุเรียนกลับบ้าน
หิ้วอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้น่าจะได้สักสิบกิโลอยู่นะเนี่ยเนี่ยหิ้วไปด้านในนะครับเออแล้วไอ้ตัวนี้คือออกแบบเองด้วยเหรอครับมันคือเหมือนสุนัขจิ้งจอกเลย
ออกออกมันเป็นใช่ครับเป็นโลโก้ของเอ่อแบรนด์ครับผม
อืมโลโก้ของน้องเขานะครับแสดงว่าตอนนี้นอกจากได้ติดตามงานเพลงของ KACHA แล้วใครที่อยากจะได้แบบเหมือนสิ่งที่เรา create ออกมาพวกสินค้าเงี้ย่
ใช
สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ไหนครับ
ได้ที่อ่าเพจนะครับผมของ Sanbi ครับผมก็คือ S A N B I สาม underscore official ครับไป search ได้ในเอ่อ
อืมอืม
Instagram ได้เลยครับผม
อืมซานบิใน ไอ จี ก็มีด้วยเข้าไปกดซื้อได้
ใช่ครับผม เข้าไปกดซื้อได้ครับ
นะครับแล้วเสื้อตัวนี้นี่คือจะมีจำหน่ายไหมครับเสื้อตัวเนี้ย
เดี๋ยวจะมีคอลเลกชันใหม่ออกมาแน่นอนครับผม
อืมฮึ อืม
อันนี้วาดเองใช่ครับก็คือ
โอ้
story ของเรื่อง story ของคอลเลกชันเราก็นั่งทำขึ้นมาครับผม
อ่าที่พี่โด่งดูนี้ก็จะเป็นเหมือนพวก animal นะครับเป็นพวกแบบสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ในลายเสื้อของคุณ for working horror นี่ก็เป็นช้างฮิปโปปะ
ใช่ครับมีช้างมีฮิปโปมีจิ้งจอกที่เป็นตัวแทนของซานบิ
อ่า อ๋อซึ่งเป็นโลโก้ตัวนี้ด้วย
อะไรอย่างนี้ ใช่แล้วก็
โอ้ยแต่สวยมาก
หาทำใส่ไป
อืมอืมอืมสีนี้เรามีให้เลือกสีขาวดำแล้วมีสีอื่นอีกไหมครับ
อ๋อตอนนี้ prototype เอ้ยไม่ใช่ prototype สิรุ่นแรกครับผมรุ่นแรกจะมาเป็นสีเดียวครับ
เออเออ เป็นแบบอย่างนี้เลยใคร
ใช่ครับเดี๋ยวต้องรอรุ่นต่อๆไป
อ
เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่ครับ
ืม เฮ้ยโอ้ยขอให้ประสบความสำเร็จครับขอให้แบบเป็นสินค้า
ขอบคุณครับ
rare item แล้วก็มีลูกค้าเยอะๆ
ขอบคุณครับ
นะครับจริงๆเดี๋ยวก็โซเอาอีกแล้วเลยเนี่ยเดี๋ยวออกรายการไปก็หมดแล้วเนี่ย
สาธุ
<laughs> เฮ้ยให้ พี ดี เลยดีกว่าเนี่ยโปรดิวเซอร์
คนอยากได้เสื้อมากเลยอะ
อยากได้เสื้อมันโซเอาไปแล้วอะทำไงดีอะ
มันโซไปแล้วเดี๋ยวไว้รอคอลเลกชันใหม่นะครับเดี๋ยวมีคอลเลกชันใหม่แน่นอนกำลัง
เออ
ลงมือทำอยู่
เฮ้ยพี่หลงถามนิดนึงเสื้อนี้นอกจากลายลายนี้แล้วมันมีสีอื่นอีกไหมเสื้อ
มีเสื้อจะมีทั้งหมดสามสีครับแล้วก็สามสีสามลายครับผมก็จะเป็นเนี่ยเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ
อืมอืมอืม อืม
เกี่ยวกับอ่าจิ้งจอกใช่ครับผม
เราสรรพสัตว์พวกนี้ อ๋อส่วนถ้าเกิดอยากได้เสื้อพี่โด่งนะคิมิสโนะไยบะนะครับผม
ไอ้
เฮ้ยแต่นี่ก็การ์ตูนไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ผมแบบรู้ว่าคุณมา <coughs> ผมต้องใส่เสื้อแบบแนวอนิเมะมาเลยนะเพราะผมรู้ว่าน้องชายผมชอบการ์ตูนเมาส์กันได้เฮ้ยเรื่องนี้คุณดูด้วยป่ะ
ใส่เสื้ออนิเมะมาเลยเลย ดูครับ
เฮ้ยมันสนุกนะพี่ชอบ
สนุกมาก
ยิ่งดูในแบบที่มันเป็นแอนิเมชันมันสู้กันมันดีอะ
แอนิเมชัน ใช่ฉากสวยมากครับผม
ฉากสวยมากจริงๆนะครับแต่ว่าติดตามได้นะครับใครที่อยากช้อปปิ้งเสื้อผ้าของน้องKACHAมีทั้งเสื้อมีทั้งกระเป๋าช่องทางต่างๆ
มีเทียนหอมด้วยเผื่อใครสนใจอันนี้ไม่ได้เอามาวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอามาโชว์
เทียนหอมมีโชว์ไหม อ๋อเทียนหอมไม่มีนะครับคุกกี้น้องเขาก็อร่อย
เดี๋ยวไว้เปิดเปิดรอบอีกจะบอก
คุกกี้ เออมีคุกกี้ที่พี่เคยกินของน้องไปมีน้ำพริกที่ผมเคยกินของKACHAไปมี แคบหมูเหมือนเป็นแบบแคบหมูกากหมูเล็ก
โอ้เอาจริงๆ KACHA ก็ทำทุกอย่างเลยนะ
ๆพี่กินทุกอย่างเลย บางทีพี่โด่งไม่ได้ซื้อนะเอาเฮ้ยแฟนคลับส่งมาให้กินด้วย
แฟนๆเอามาให้
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณแฟนคลับของ
โอ้
KACHA ด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยังไงดีครับขอบคุณแฟนคลับของ KACHA ด้วยนะครับบางทีแบบพี่ก็เห็นแล้วแหละมันน่ากินอ่ะก็ส่งมาให้กินด้วยนะครับเอาละเดี๋ยว ฝากธุรกิจเสร็จแล้ว ไอ จี เข้าไปส่องกันเองก็แล้วกันฮะทุกช่องทางโซเชียลนะครับรวมไปถึงเพลงนี้อย่างที่บอกก็อยากให้ลองเข้าไปดูช่อง
ครับ
YouTube ของน้อง KACHA นะครับแล้วนอกจากเพลง ธุรกิจแล้ว ซีรีส์แสดงเราจะได้เห็นเร็วๆนี้มีไหมครับ KACHA
ซีรีส์แสดงเร็วๆนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นครับผมแต่เดี๋ยวจะมีมีรายการครับผม
อืมงานแสดง เอ้ยรายการอะไรครับ
เป็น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 รายการคล้ายๆ เหมือนเหมือนเรียลิตี้เนาะ
เหรอ
ชื่อว่ารายการชื่อรายการว่า Y Star Challenge ครับ
Y Star Challenge
Y Star Challenge ครับจะเป็นการรวบรวมเอาอ่านักแสดงที่อยู่ในสายงานซีรีส์
เออ
Y เนี่ยมาทำ
อืม
Challenge กันมาเล่นเกมกัน
อืมโอ้น่าน่าน่าสนุกแล้วเนี่ย
น่าสนุกน่าสนุกสนุกแน่นอนครับ
คือเอาคู่จิ้นหรือเอาคู่ซีรีส์วายมาอยู่ในเกมของเรา
คู่จิ้นคู่เดียวก็คือมาแล้วก็มาเล่นเกมกัน
เออโดยที่เราดำเนินรายการอยู่ในรายการนี้
ทุกคนก็จะดำเนินรายการไปพร้อมๆกันครับ
อืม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 ซึ่งเป็นรายการวาไรตี้เลยเดี๋ยวอย่างเงี้ย
วาเลวาไรตี้จ๋าๆเลยครับผม
on ทาง on ทางโซเชียลมีเดียต่าง
เดี๋ยวแจ้งอีกทีครับในเรื่องของช่องทางการ
ๆอืม
on เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าตอนช่วงโปรโมทรายการน่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีก
อืมก็เดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันนะฮะพี่โด่งฝากถามไปแล้วนะก็ฟังเพลงกันก่อนพระรองพอพระรองเสร็จแล้วไปช้อปปิ้งกระเป๋านะครับพอกระเป๋าหมดกระเป๋าหมดเสื้อหมดช้อปปิ้งโซเอาหมดแล้วก็ไปดูรายการ
ครับผม ครับผม
<laughs> รายการนี้โอ้นี่ครบวงจรแล้วนะครบวงจรแล้วนะ
โอ้ ครบมาก
เออรายการซื้อปุ๊บปุ๊บหนังละครส่วนละครซีรีส์จะมีหรือไม่ก็รอติดตามก็แล้วกันนะครับเอาล่ะวันนี้โอ้พี่โด่งขอบคุณมากสนุกมาก
รอติดตามนะครับ ขอบคุณพี่โด่งมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปอย่าเพิ่งดิขออีกนิดนึงปีนี้เชลซีของคุณซื้อตัวไปเยอะจะได้แชมป์ไหมครับปีนี้สู้แมนซิตี้ได้ไหมครับ
ว้ายแมนซิตี้เลยเหรอครับ
<laughs> ครับผม
โหไม่แน่ใจครับเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าเอ่อ
เออเออ
สิ่งแรกที่แฟนๆเชลซีต้องการนะฮะคือกลับไปอยู่ในจุดเดิมก็คือติดตำแหน่ง
อืม อือฮึ
top four อีกครั้งหนึ่งผมว่านั่นน่าจะเป็นเป้าหมายแรกของปีนี้ก่อนครับผม
อ่า ไอ้นี่เป้าหมายของทีมพี่ด้วยนะแมนยู
ผมว่าเป้าหมายของหลายทีมเลยพี่
<laughs> เพราะว่านี่ยังเป็นแฟนเชลซีอยู่ใช่ไหม
เป็นแฟนเชลซีครับ
ส่วนพี่โด่งเป็นแฟนแมนยูเป้าหมายของผมอย่างเดียวเลยครับอันดับของผมจะต้องสูงกว่าทีมของคุณอ่า
แมนยูไนเต็ด ไว้รอดูฤดูกาลนี้
เออเออ รอดูฤดูฤดูกาลนี้แต่ถ้าจะเป็นแชมป์หรือไม่นี้ดูแล้วดูทรงแมนซิตี้ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
นะครับนี่นี่คือมุมมองของพี่น้องของเราสองคนนะครับส่วนคุณเชียร์ทีมอะไรนั้นก็เมาส์มอยเข้ามาได้นะครับเอาล่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะอย่าลืมเดี๋ยวเราจะพระพระรองยังเปิดได้ไหมครับพี่แบงค์ฮะเนี่ยอยากให้ได้ฟังกันนะฮะซิงเกิลนี้พระรองนะครับที่เขาบอกว่าแต่งออกมาจากแรงบันดาลใจนั่งดูซีรีส์เหมือนพวกเรานี่แหละนั่งนั่งดูอยู่เฮ้ยปิ๊งไอเดียจะเป็นยังไงเข้าไปดู เอ็ม วี ตัวนี้ได้นะฮะที่ช่องของ KACHA ด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับ KACHA ครับ
ขอบคุณครับพี่โด่งครับ
และหนึ่งเพลงนี้ครับพระรองจากน้องผมเองครับ KACHA